สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกอีกแล้ว อากาศเย็นๆอย่างนี้ กินฮอตพอตกินเนื้อกระทะก็คงจะสุดยอดเลยแหละค่ะ สองตายายเลยออกตลาดกัน กับน้องหมาอีกหนึ่งตัว ดูสิ ฮันเตอร์ ยืนหัวโผล่ออกหน้าต่าง ไม่กลัวรถมาเฉี่ยวเอาหัวไปเลย สนุกสุดๆ ชอบมากๆเลยแหละ คุณชายฮันเตอร์ ตัวอย่ากระโดดลงไปนะ ฟ้าฝนเป็นใจวันนี้ ทั้งหิมะ ทั้งฝนตกค่ะ เลยจะกินฮอตพอต ฮอตพอตที่นี่ก็เหมือนกับจิ้มจุ่มบ้านเฮาเนาะ ฮันเตอร์ก็มาด้วย ไปซื้อเครื่องมาทำฮอตพอต ไอเตอร์รออยู่ในรถ ตะไคร้มัดละ 7 ดอลถึง 8 ดอล เอา 24 บาทไทยคูณนะคะ ราคาเท่าไหร่ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นอาหารของคนญี่ปุ่น แล้วก็มีของไทยนิดหน่อย อย่างที่เห็นนี่ค่ะ ตัวปีกล้วยนี้มาจากฟิลิปปินส์ค่ะ ทูนนี่เป็นของเวียดนามนะคะ เอามาขายก็แพงอยู่นะ 3 ดอลกว่า มุมนี้เป็นของแช่ เป็นพวกไข่ พวกหมูยอ น้ำส้ม ประมาณนี้ค่ะ มาดูเนื้อ วันนี้จะกินจิ้มจุ่มหรือฮอตพอต จะซื้อเอาเนื้อสำเร็จที่เขาสไลด์เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายและสะดวกดี ก็อร่อยด้วย ราคาก็ไม่แพงค่ะ แพ็คหนึ่งก็ 10 ดอล 12 ดอล ตัวนี้เป็น เป็นเนื้อหมูค่ะ เป็นส่วนไหล่ วันนี้จะเอาตัวไหล่ของหมูแล้วก็ตัวสามชั้นนะคะ คือ belly pork ค่ะ จะเอาตัวนี้ไปกิน เดี๋ยวเราจะไปดูเนื้อสด เป็นเนื้อวัวนะคะ เพิ่ม จะเอาไปสไลด์เองแล้วก็หมักแบบไทยๆของเรา
เอาว่าตันตอน6ดอน เบิ่งเลยตะกี้นี่ดอนปลายนั่นเนี่ย6ดอนเจ้าสบ
สามีบอกว่าตับขึ้นราคานะคะ ตับขึ้นราคา แพงขึ้น พามาดูข้าวไทยนะคะ มีอยู่สองยี่ห้อค่ะที่เอามาขาย จะเป็นยี่ห้อฉัตรแล้วก็หงทองนะคะ ส่วนมากเราจะกินยี่ห้อหงทอง ตอนนี้ข้าวขึ้นราคามากเลยค่ะ ตั้งแต่โควิด 1 ปีที่แล้วนะคะ ก่อนที่โควิดจะมา ราคาแค่ 42 ดอลนะคะ ตอนนี้ 49 ดอลแล้วค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นประเภทมาม่าค่ะ ส่วนมากจะเป็นมาม่าของญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าร้านนี้เป็นสัญชาติของญี่ปุ่นนะคะ คนญี่ปุ่นเป็นเถ้าแก่ เป็นเจ้าของค่ะ เจอปาท่องโก๋แล้วค่ะ ที่นี่ไม่เคยกินปาท่องโก๋ทอดใหม่ๆเลยนะคะ จะแช่เย็นมาจากเวียดนามอีกค่ะ อันนี้เป็นของเวียดนาม ไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะคะ จะมีสินค้าปะปนกันกับของเวียดนามของญี่ปุ่นของไทย นี่ไงคะ เจอทุเรียนแล้วค่ะ ทุเรียนจากเมืองไทย เป็นทุเรียนแช่แข็งนะคะ เป็นน้ำแข็ง freezer มาแล้วค่ะ เขาจะขายพาวละ5ดอล89เซนต์ ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นแบบ แกะลูกมาแล้วค่ะ มีสองยี่ห้อ ตัวนี้หมอนทองก็ซื้อกินแต่หมอนทอง เนื้อมันแน่นดี แพ็คละ16ดอล99เซนต์ค่ะ ก็เอาราคา ดอลลาร์หนึ่งตก 24 บาทไทยคูณนะคะ ก็จะเป็นราคา เงินบาทของเรา ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ กลับบ้านค่ะ ฮันเตอร์รออยู่บนรถแล้วค่ะ ร้องหงิงๆแล้วมั้งป่านนี้นี่
ฮัลโหลฮันเตอร์ บ่ลง ไม่ลงครับ นั่ง นั่ง sit down Go sit down. Go sit down. มานี่
ใส่ข้างหลังเหรอ
ฮะ จะปิดละเด้ อยู่นั่งอยู่ไม่ออกมา Stay.
ผมก็ไม่ได้ตัด โควิดล็อกดาวน์ ร้านตัดผมปิดค่ะ ผมยาวอีลุงตุงนังเลยเดี๋ยวนี้นี่ พันคอ พันคาง ลำบากจริงๆเลยโควิด
ฮันเตอร์ sit down. จูบิลี เขาสิได้ถ่าย โอเค อย่าโดดลงไปนะ
โดดลงไปให้ไปได้ไหม
ห้ามโดดนะ เตอร์ห้ามโดดนะ
กลับบ้านแล้วค่ะ เตรียมทำอาหารแล้วค่ะ